สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง สมุนไพรมะกรูด หลายๆท่านคงคุ้นเคยกับมะกรูดเป็นอย่างดี เพราะเป็นสมุนไพรคู่ครัวไทยมาอย่างยาวนาน เพราะนิยมใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องแกงที่จำเป็นอย่างขาดไม่ได้เลย ซึ่งโดยปกติแล้วเรามักจะนิยมใช้ใบมะกรูดและผิวมะกรูด เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องปรุงอาหารหลายชนิด นอกจากมะกรูดจะใช้เป็นเครื่องประกอบในอาหารต่างๆแล้ว ก็ยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความงามและในด้านของยาสมุนไพรนอกจากนี้ยังถือว่าเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกไว้บริเวณบ้านอีกด้วย เพราะเชื่อว่าจะทำให้ผู้อยู่ผู้อาศัยมีความสุข โดยจะปลูกไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สารเคมีที่สำคัญที่พบได้ในผลมะกรูดก็คือน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมีอยู่ทั้งในส่วนของเปลือกผล หรือผิวมะกรูด และในส่วนของใบ โดยเปลือกผลจะมีน้ำมันหอมระเหยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ และในส่วนของใบนั้นจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และยังสกัดยากกว่าน้ำมันในเปลือกผลอีกด้วย แต่ก็ยังมีจุดเด่น ตรงที่น้ำมันจากใบจะมีกลิ่นมากนั่นเอง จึงนิยมใช้ทั้งน้ำมันมะกรูด ทั้งจากใบและเปลือกผล ซึ่งน้ำมันหอมระเหยนี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง และยังมีสรรพคุณเป็นยาอีกด้วย นี่แค่หัวข้อนะครับ โอ้โห มันช่างเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังประโยชน์ของเขานะครับว่าประโยชน์ของมะกรูดจะมีอะไรบ้างนะครับ ประโยชน์ของมะกรูดนะครับ หนึ่ง มะกรูดมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงและต้านทานโรค สอง ช่วยทำให้เจริญอาหาร สาม น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดมีสรรพคุณช่วยผ่อนคลายความเครียด คลายความกังวล ทำให้จิตใจสงบนิ่ง สี่ ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับด้วยการใช้ผิวมะกรูด รากชะเอม ไพล เชียงพร้า ขมิ้น อ้อย ในปริมาณเท่ากัน นำมาบดเป็นผง นำมาชงละลายน้ำร้อนหรือต้มเป็นน้ำดื่มนะครับ ห้า ใช้เป็นยาบำรุงหัวใจด้วยการใช้ผิวมะกรูดสดฝานเป็นชิ้นเล็กๆประมาณหนึ่งช้อนแกงนะครับ เติมการการบูนนะครับ หรือพิมเสนหนึ่งหยิบมือ ชงด้วยน้ำเดือดแช่ทิ้งไว้แล้วนำมาดื่มนะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หก ช่วยแก้ลมหน้ามืดวิงเวียนศีรษะด้วยการใช้เปลือกมะกรูดฝานบางๆชงกับน้ำเดือด ใส่กระบูนเล็กน้อยนะครับ แล้วนำมารับประทาน แก้อาการได้นะครับ เจ็ด ช่วยแก้อาการไอขับเสมหะด้วยการใช้ผลมะกรูดนำมาฝานฉีก เติมเกลือนิดนึงนะครับนำไปลนไฟให้เปลือกนิ่ม แล้วบีบน้ำมะกรูดลงในคอทีละน้อยทีละน้อยนะครับ จะช่วยแก้อาการไอได้ สูตรนี้มีสูตรนี้สามารถนะครับใช้เป็นยาขับเสมหะได้ด้วยเช่นกันนะครับ แปด ใช้แก้อาเจียนเป็นเลือด แก้ช้ำในได้ด้วยนะครับ เก้า ช่วยฟอกโลหิตด้วยการนำผลมะกรูดนะครับ สดมาฝานเป็นสองซีกนะครับ แล้วนำไปดองกับเกลือหรือน้ำผึ้งประมาณหนึ่งเดือน แล้วรินเอาแต่น้ำดื่มนะครับ จะช่วยฟอกโลหิตได้เป็นอย่างดี สิบ ใบมะกรูดมีสรรพคุณช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง ช่วยต่อต้านมะเร็งได้ เนื่องจากใบมะกรูดนั้นอุดมไปด้วยเบตาแคโรทีนนะครับ สิบเอ็ด นะครับ ช่วยแก้เสมหะเป็นพิษด้วยการใช้ผิวมะกรูดนะครับ สดฝานเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณหนึ่งช้อนแกง เติมการบูนหรือพิมเสนนะครับ หนึ่งหยิบมือ ชงด้วยน้ำดื่ม แช่ทิ้งไว้น้ำที่ได้นะครับ นำมาดื่ม หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ สิบสอง มะกรูดใช้แก้อาการเลือดออกตามไรฟันได้นะครับ โดยหลังแปรงฟันเสร็จ ให้ใช้น้ำมะกรูดนะครับ ถูบางๆบริเวณเหงือก สิบสาม ใช้ปรุงเป็นยาช่วยขับลมในลำไส้ แก้อาการจุกเสียด ท้องอืด ท้องแน่นนะครับ ด้วยการใช้ผิวมะกรูดสดฝานเป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณหนึ่งช้อนแกง เติมการบูนหรือพิมเสนนะครับ หนึ่งหยิบมือ ชงด้วยน้ำเดือด แช่ทิ้งไว้ แล้วนำน้ำที่ได้มาดื่มนะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สิบสี่ ช่วยแก้อาการปวดท้องหรือใช้เป็นยาแก้ปวดท้องในเด็กอ่อนนะครับ สิบห้า ช่วยขับฤดูขับลมด้วยการใช้ผลมะกรูดนำมาดองทำเป็นยาเปรี้ยวนะครับ ไว้รับประทานแก้อาการได้นะครับ สิบหก ช่วยกระทุ้งพิษ ช่วยรักษาฝีภายในนะครับ สิบเจ็ด ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะครับ ได้เป็นอย่างดี สิบแปด น้ำมะกรูดมีฤทธิ์อ่อนๆ ช่วยยับยั้งการหดเกร็งของกล้ามเนื้อได้ สิบเก้า ใช้สระผมเพื่อทำความสะอาดทำให้ผมดกเงางาม ป้องกันผมหงอก ยี่สิบ ช่วยล้างสารเคมีในเส้นผมเนื่องจากในแต่ละวันเราต้องโดน ทั้งฝุ่นละอองแสงแดด ยาสระผม ซึ่งเป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้ผมแห้งกรอบได้ ยี่สิบเอ็ด ใช้รักษารังแคและชันตุนะครับ ด้วยการนำมะกรูดมาเผาไฟ นำมาผ่าเป็นซีก แล้วใช้สระผม จะช่วยรักษาอาการชันตุได้ ยี่สิบสอง ใช้ผสมเป็นน้ำอาบเพื่อทำความสะอาดช่วยทำให้ผิวไม่แห้ง ด้วยการนำมะกรูดมาผ่าซีกนะครับ ลงในหม้อต้มเป็นน้ำอาบ ยี่สิบสาม มีอาหารบางชนิดที่นิยมใช้มะกรูดเป็นส่วนผสม ยี่สิบสี่ เนื่องจากน้ำมะกรูดมีน้ำมันหอมระเหยอยู่อยู่มากเลยนะครับ มีกลิ่นฉุนสามารถนำไปใช้ไล่แมลงบางชนิดได้ เช่น มอดและมดในข้าวสารด้วยนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ มะกรูดสามารถใช้ในการไล่ยุงและกำจัดลูกน้ำได้ เมื่อทานหรือคั้นเอาน้ำแล้วก็อย่าทิ้งนะครับ เอาเปลือก นำเปลือกนั้นนะครับไปตากแห้งและเผาไฟ จะช่วยไล่ยุงได้ดีเลยนะครับ ยี่สิบหก ในปัจจุบันมีการผลิตน้ำมันหอมระเหยในรูปแบบเป็นแคปซูล เพื่อใช้ไล่แมลงและหนอนสำหรับเกษตรกรนะครับ ยี่สิบเจ็ด น้ำมันจากใบมะกรูดมีส่วนช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเชื้อราบางชนิดนะครับ ยี่สิบแปด ใบมะกรูดและน้ำมะกรูดสามารถใช้ดับกลิ่นคาวในอาหารได้ ครับ ก็จบไปนะครับสำหรับประโยชน์ของมะกรูดนะครับ ทั้งหมดก็ ยี่สิบแปด ข้อที่ฟังแล้วมันน่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่เพื่อนๆนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมสับตะไคร้และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ